การ ที่พระเยซูนั้นไปถูกตรึงบนไม้กางเขน ก่อนหน้าที่พระองค์ไปถูกตรึงนั้นพระองค์ไปที่สวนเกสเสมนี แล้วพระองค์ร้องขอใช่ไหมครับ พระองค์อธิษฐานจนเหงื่อออกมาเป็นเลือด ถูกไหม พระองค์อธิษฐานว่าขอหากถ้วยนี้พระองค์พระบิดาจะสามารถเลื่อนออกไปก็ขอให้เลื่อนออกไปแต่สุดท้ายขอให้เป็นไปตาม น้ำพระทัยของพระบิดาน้ำพระทัยของพระองค์ พระบุตรถูกทำให้จะถูกทำให้ทนทุกข์ทรมานก็จริงแต่พระบุตร ถามพระบิดาว่าหากนี่เป็นสิ่งที่ทำให้พระองค์พอใจ การทุกข์ทน ของพระบุตรที่พระบุตรนั้นรู้ว่าความตายนั้นทุกข์ทรมานความบาดเจ็บเป็นทุกข์ทรมานแต่ว่าพระบุตรนั้นยอมที่จะ ผ่านความทุกข์ทรมานเพื่อเพื่อช่วยเราให้รอดและประการที่สองมันคือความพอใจของพระเจ้า ที่พระบุตรจะต้องทุกข์ทรมาน ในหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่สิบเก้า เพราะว่าสิ่งนี้เป็นที่พอพระทัยก็ต่อเมื่อคนใดคนหนึ่ง เห็นแก่พระเจ้า ยอมแบกรับความเจ็บปวดต่างๆโดยการทนทุกข์อย่างไร้ความเป็นธรรม ข้อยี่สิบ เพราะจะเป็นความดีความชอบได้อย่างไรถ้าพวกท่านต่อสู้ทนเมื่อถูกเฆี่ยนเพราะการชั่ว แต่ถ้าท่านทำดี และต้องทุกข์ทนลำบาก สิ่งนี้จะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า หมายความว่าอะไร พระเจ้าพอใจที่พระบุตรรับสภาพนั้นและในขณะเดียวกันพระเจ้าพอใจในขณะที่มนุษย์นั้นทนทุกข์เพราะเห็นแก่คนอื่นและเห็นแก่พระเจ้า แปลว่าการกดขี่ข่มเหงของผู้ชอบธรรม ที่รักพระเจ้าจริงๆที่เดินกับพระเจ้าจริงๆไม่ใช่เรื่องสุดโต่งครับ พอพระคริสต์สุดโต่ง จนติดคุกโดนจับไปขังไว้คุกใต้ดินแล้วก็ถูกจับไปประหาร พระเจ้าบอกว่า ใครก็ตามที่โดนกดขี่ข่มเหงบนโลกใบนี้เพราะเหตุความชอบธรรมและเพราะเห็นแก่พระเจ้าพระเจ้าเป็นที่พอพระทัย พระเจ้าไม่ได้อยากให้เราทนทุกข์ แต่หากการทนทุกข์นั้นเป็นการทดสอบเนื้อทองในหัวใจของเรา จนเราชนะบททดสอบเหมือนที่โยบผ่าน เหมือนที่ชัดรัดเมชัดอาเบดเนโกผ่าน ชีวิตของเราจะเป็นที่ please หรือพอใจต่อสายพระเนตรของพระเจ้า